สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือในคลิปวิดีโอเป็นรุ่น iPhone สิบสี่ นะครับ อาการเสียก็คือชาร์จไม่เข้านะครับ ตัวชาร์จหลวมชาร์จไม่เข้า ขยับนิดนึงเนี่ยมันก็หลุดๆเลยนะครับ ตัวที่เสียจะเป็นแผงชาร์จนะครับ ที่ร้านจะมีแผงชาร์จ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าของลูกค้าเสียเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้จะเป็นของลูกค้านะครับ นี่ตัวเก่าของลูกค้า ลูกค้าโดนน้ำมานะครับ แล้วก็เป็นน้ำทะเลด้วย ข้างในภายในตัวเครื่องเนี่ยก็ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ขึ้นขี้เกลือนะครับ เลยทำให้มันชาร์จไม่เข้า ตรงนี้เนี่ยรูชาร์จนะครับ รูชาร์จ ก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ชาร์จเข้าขึ้นสายฟ้านะครับ ลองถอดดู แล้วก็ลองเสียบชาร์จดูนะครับ ตัวชาร์จจะแน่นมากเลยนะครับ เสียบแล้วก็เข้าเลย เวลาที่เราขยับขยับนะครับ เนี่ยขยับขยับมันก็ไม่หลุด แล้วก็ลองถอดออกนะครับ แล้วก็เสียบอีกด้านหนึ่ง มันเสียบได้สองรูนะครับ เอ่อ ไม่ใช่สิ สองด้านนะครับ สองด้านพลิกกลับครับ เสียบกันได้นะครับ ไอ้สายชาร์จรู Lightning นะ ชาร์จเข้าแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตก็ขึ้นนะครับ ใครที่ตัวชาร์จมีปัญหานะครับ ชาร์จไม่เข้า ชาร์จหลวมนะครับ ชาร์จเข้าช้า ติดต่อ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะครับ iPhone สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ย ติดต่อมาได้เลยนะครับ รับซ่อม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ